สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวสิงห์ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ดาวประจำตัวของชาวสิงห์นะคะเอ่อมีดาวราหูมะเร็งนะคะ อ่า ช่วงนี้ระมัดระวังสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรเอ่ย การเดินทางได้ไหมได้ด้วยนะคะ การเดินทางก็อย่าประมาทนะคะ อย่าประมาท อ่าส่วนช่วงนี้ในเรื่องของความรัก ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ บางท่านคู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่าย การเงินการลงทุน การเอ่อในเรื่องของ อ่า ใครที่ต้องทำงานที่ไปติดต่อกับกับทางไกลอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นก็จะมีโอกาสด้วย แต่ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ระมัดระวังหน่อยหนึ่งไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมันก็ยังไปเล็งราหูอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดอาจจะมีโอกาสพบรักนะคะ พบรักจากการเดินทางได้นะคะ พบรักทางไกลได้ โอกาสก็มานะคะ ชาวโสด ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีสิงห์ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ คนที่มีปัญหาความรัก ระวังเรื่องจะเกิดนะคะ คนที่มีปัญหาความรักเนี่ย ชาวสิงห์ระวังสุขภาพร่างกาย นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ระวังสุขภาพร่างกายอาจจะมีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายไปในเกี่ยวข้องกับสุขภาพ หรือค่าใช้จ่ายของคุณมันอาจจะเป็นไปลักษณะการเชิง เชิงลักษณะการลงทุนอันนั้นไม่เป็นไร ถ้าคุณต้องลงทุน ถ้าคุณต้องขยับขยายธุรกิจของคุณนะคะ ส่วนบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ของใหม่ได้สิ่งใหม่เข้าบ้าน บางท่านกำลังรอคอยข่าวดีในเรื่องของงานนะคะ บางท่านก็อาจจะมีโอกาสมากๆเลยในข่าวดีในเรื่องของงาน จุดเปลี่ยนมานะคะ การเปลี่ยนแปลงของชาวราศีสิงห์กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เน้นอะไร เน้นงานนะคะ เน้นงานตรงนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้อ่า บางท่านนะคะ บางท่านในปัญหางานมาแล้วล่ะ อาจจะตัดสินใจละ นะคะ ตัดสินใจว่าเออฉันอาจจะคงไม่ใช่ไม่ได้ไปรอจังหวะปลายปี ตอนแรกคุณอาจจะรอจังหวะปลายปีนะคะอ่า คุณอาจจะรอจังหวะปลายปีต้นปีหน้าเปลี่ยนแปลง แต่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า มันไม่ได้ คุณอาจจะเปลี่ยนก่อน ย้ายก่อน ออกก่อน ได้ไหม ได้นะคะ ส่วนเปลี่ยนมาแล้วก็แค่ว่าคุณรอคอยข่าวดีในเรื่องของงานเท่านั้นเอง โอกาสก็จะมาถึงเร็วๆนี้ด้วย ส่วน อ่าการเงินการทองของชาวราศีสิงห์ การเงินไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะการเงินของคุณนั้นน่ะการเงินของคุณมันอาจจะอาจจะหมดไปกับเอ่อค่าใช้จ่ายอาจจะเรื่องของสุขภาพได้อาจจะเรื่องค่าใช้จ่ายในการลงทุนได้หรือบางท่านกำลังกำลังตัดสินใจก็ได้นะคะในเรื่องของทรัพย์สินที่ทางที่ดินอารมณ์ประมาณนั้นได้อยู่นะคะเพราะบางท่านก็ กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อที่ดีไหมหรือจะขายที่ดีไหมนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้อ่ะ บางท่านก็อาจจะตัดสินใจอืมฉันอยากจะขายที่ได้สักทีนึงขายบ้านเก่าสักทีนึงเพื่อฉันจะได้ย้ายบ้านอารมณ์ประมาณนั้นนะคะของชาวสิงห์คู่รักครอบครัว ส่วน สิ่งที่เป็นภาระคือเรื่องของบริวารนะคะทุกครอบครัวก็ย่อมมีภาระในเรื่องของบริวารอยู่แล้วเพียงแต่ช่วงนี้อาจจะรู้สึกถึงความกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับบริวารนะคะ ช่วงนี้สิงห์โอ้ ระวังปัญหาแค่สุขภาพอย่างเดียวค่ะนะคะการประมาทอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องควรระวังด้วย ของมีคมของแหลมนะคะ ระวังอะไรเอ่ยแล้วก็ระวังเอ่อจะมองแบบนี้ชาวราศีสิงห์ระวังมีปัญหากับใครก็ได้ในสายงานนะคะของสิงห์อ่ะ อ่าส่วน บางท่านกำลังจะมีโชคนะคะ มีข่าวดีอันนั้นค่าใช้จ่ายส่วนค่าใช้จ่ายโชคคือส่วนโชคบางท่านกำลังจะมีในเรื่องของการเดินทางได้ด้วยนะคะการเดินทางหรือใครก็ตามที่ทำธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลอันนี้ก็จะเด่นมากๆนะคะทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็จะเด่นเช่นกันนะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปล่อยวางแล้วไหมชาวสิงห์นะคะเอ่อ รู้สึกได้อะว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม นะคะรู้สึกได้แบบนี้ รู้สึกว่าได้ว่าที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าล้าเราก็รู้สึกว่าเหนื่อยเราก็รู้สึกถึงความพยายามมากที่สุดละแต่ตอนนี้มันเหมือนกับการอยากจะปล่อยวางหรือการตัดสินใจเฮือกสุดท้ายของคุณก็ได้หรือตัดสินใจวินาทีสุดท้ายของคุณก็ได้ว่าฉันเจ็บนะแต่ฉันยอมปล่อยวางดีกว่าอารมณ์ประมาณนั้นนะคะเพราะว่าบางท่านเคยคาดหวังนะจะใช้ชีวิตร่วมกันอยู่กินกันสร้างครอบครัวร่วมกันหรือบางคนสร้างครอบครัวมาร่วมกันกันแล้วก็แล้วแต่นะคะแต่บางท่านก็อยากจะอยากจะรู้สึกว่า มันมันล้าแล้วอะนะคะจะใช้คำว่าล้าดีกว่านะคะ ส่วนใครที่เป็นแฟนกันคาราคาซังยืดเยื้อต่อกันนะคะมันก็อาจจะมีในลักษณะที่ว่า ความรักมันก็ ยิ่งไขว่คว้ามันก็เหมือนยิ่งออกไปไกลทุกทีนะคะความรักมันเป็นแบบนี้ค่ะนะคะก็อาจจะทำให้คุณได้ตัดสินใจว่าเออเรามากลับมารักตัวเองดีกว่าไหมนะคะความดูแลห่วงใยเราดูแลห่วงใยเขาแต่ถึงเวลาเนี่ยเราเป็นอะไรอ่ะบางท่านนะไม่สบายอย่างเงี้ยแฟนสนใจไหมแฟนไม่ได้สนใจ นะคะคุณก็จะรู้สึกว่าล้า แล้วยิ่งไขว่คว้าก็ยิ่งไกลออกไปทุกทีด้วยนะคะ มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีสิงห์กัน เป็นยังไงบ้าง โอ้ เขายัง เขาเรามองว่าเขามีตัวเลือกและเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของ ความไม่ได้คิดอะไรมากมายเลยยังไม่ได้คิดอะไรมากมายเลยค่ะไม่เหมือนกับฝั่งคุณคุณคิดแล้วคิดอีกห่วงห่วงใยแล้วห่วงใยอีกอะนะคะตรงนี้แต่ตัวเขาเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากมายนี่คะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ว่าคุณจะตัดคุณจะตกลงคุณเป็นแค่แฟนกับเขาเนี่ยคุณจะตกลงปรงใจอะไรกับเขาก็แล้วแต่คุณจะชัดเจนกับเขาก็แล้วแต่ก็ยังมองเห็นว่าเขาก็ยังไม่ได้ไม่ได้พร้อมชัดเจนขนาดนั้นนะคะเขาไม่ได้ว่าดิ้นรนไขว่คว้าขนาดนั้นและอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะมองในรูปแบบว่าเขามีตัวเลือก มีทางเลือก และคนคนนี้ นะคะในใจลึกๆเนี่ยเขามีอะไรในใจเขาไม่เปิดเผยให้คุณรับทราบหรอกค่ะ ปิดเงียบนะคะปิดเงียบจะมองว่าปิดเงียบ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะจะมองว่าตอนนี้เขามีใจกับใครคนหนึ่ง นะคะกับคนที่เขาเปลี่ยนแปลงไปนี่แหละนะคะ ถึงแม้ว่าเขากับคุณมันคาราคาซังมันกันมาก่อนหรือเขากับคุณเขาจบกับคุณไปก่อนหน้านี้แล้วก็ตามนะคะเหมือนกับว่าคนที่จบก่อนหน้านี้อะเอาเป็นว่าคนที่จบกันก่อนหน้านี้อาจจะมีการติดต่อพัวพันกันอาจจะกักกักอะไรกันอยู่ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใจของเขาจริงๆเรามองว่าเขาไม่ได้แคร์ในเรื่องความรักสักทีเดียวนะคะ โอเคส่วนบางท่านก็จบไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเขาก็อารมณ์ประมาณอยากจะเริ่มต้นใหม่ นะคะโอกาสอะไรใหม่ๆของเขาจบไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเพียงแต่อารมณ์ความรู้สึกว่านึกคิดนะคะแค่บอกแค่แค่รู้สึกว่านึกคิดว่าอ่ะคนที่จบไปแล้วนะ จะมองว่า เขาก็อาจจะ บางทีบางครั้งบางคราว อาจจะนึกถึงคุณบ้างแหละอาจจะห่วงใยบ้างแหละนะคะหรืออารมณ์ประมาณแค่นึกถึงดีกว่าอย่าเรียกว่าห่วงใยเพราะว่าตรงเนี้ย ความห่วงใยหรือความปรารถนาหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ไม่มันไม่เหมือนกับฝั่งคุณนะคะฝั่งคุณจะเป็นฝั่งให้ค่าเขาซะมากกว่า ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็จริงแต่ก็ยังมีอะไรที่บางสิ่งอย่างที่นึกถึงก็ได้นะคะ ส่วนบางท่านนะคะเขามีช่องทางนะคะช่องทางอื่นก็คือ อารมณ์แบบไหนดี อารมณ์ว่ามีอีกหนึ่งคนกักและโดยเฉพาะคนที่ยังยังคาราคาซังเลิกกันก็เหมือนเลิกไม่ขาดนะคะเลิกกันก็เหลือเหมือนเลิกไม่ขาดก็ถึงได้บอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเลิกกับคุณแล้วไหมอ่าถ้าตอนนี้เขาคุยกับคุณติดต่อกับคุณนะคะระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีอะไรคาราคาซังกันอยู่ก็ได้หรือมีอะไรกักกักกันอยู่ก็ได้นะคะแต่ถ้าถามว่าบางท่านคุยกันอย่างเงี้ยมีปัญหาต่อกันเนี่ยเลิกก็ยังเลิกไม่ขาดคิดว่าแบบนี้มากกว่า อาจจะติดต่ออะไรคุณ อาจจะทักหาอะไรคุณนะคะเพราะมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่มันน่าจะ มีความเกี่ยวดองกันนะคะมีความเกี่ยวดองกัน ไม่ว่าเรื่องตรงนั้นจะเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวดองกันพันธนาการร่วมกันได้ มาดูในใจค่ะ โอ้โห สิงห์เป็นผู้นำจริงๆอะทำทุกวิถีทางนะกับความรักเนี่ยทำทุกวิถีทางวิถีทางค่ะวิถีทาง นะคะ แล้วก็มองในมุมมองว่า มองในมุมมองว่า ในหลายๆท่านเนี่ย จะแบบนี้ไหม จะแบบว่า มีการมีการติดต่อกันน่ะ ทั้งทั้งที่มันเคยผ่านไปแล้วเคยจบไปแล้วแต่ยังมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะการติดต่อสื่อสารกันตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า นะคะแต่ สมมุติยกตัวอย่างว่าคุณกับเขาเป็นตัวจริงเสียงจริงเคยคิด ฝันเคยคิดหวัง มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเก็บเงินเก็บหอมรอมริบเก็บเพื่อความมั่นคงวันข้างหน้าเพื่อที่จะใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยตอนนี้คุณก็รู้สึกได้แล้วล่ะว่าเป็นฝ่ายคุณต่างหากที่ให้ค่าเขามากเกินไปนะคะส่วนตัวเขาเขาไม่ได้สนใจเลยค่ะนะคะตรงนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยจะสนใจและอีกอย่างหนึ่ง คุณก็รู้สึกได้แล้วนี่นึกจะเทก็เท นะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ความอารมณ์รู้สึกของคุณคุณก็รู้สึกว่ายังไงเขาก็น่าจะมีอะไรปกปิดปิดบังคุณแหละนะคะ เพราะว่าเรามองว่าตั้งแต่แรกแล้วอ่ะคนของคุณเขากักเขาโลกสองใบก็เลยคิดว่า คุณคาดหวังคุณคาดหวังเขาจะกลับมาอย่างเต็มตัวไหมแบบที่ไม่มีคนอื่นแต่เปล่านะคะ ตรงนี้อ่ะเราก็มองว่าด้วย common sense ของคุณคุณก็รู้ ว่าเขาก็ยังมีคนอื่นส่วนบางท่านเคยห่างกันแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับเคยห่างกันแล้วแล้วกลับเข้ามาอย่างนี้เนี่ยนะการกลับเข้ามาก็จะมองในมุมมองว่ากลับเข้ามาเพราะผลประโยชน์ นะคะมันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ หรือถ้าคุณเป็นตัวเป็นตุเป็นเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนล่ะ เขาก็อาจจะติดต่อกับคุณแหละแต่ถ้าให้แต่ถ้าให้ความสำคัญเขาคงไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะเท่าที่เห็นนะ เพราะว่าไพ่พยายามจะฟ้องมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เหมือนกับเคยห่างกันแล้วแล้วอยู่ดีกลับแล้วกลับเข้ามานะคะพอกลับเข้ามามันก็เลยรู้สึกทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยเอ๊ะมาในรูปแบบผลประโยชน์หรือเปล่าหรือคุณก็ยังไม่มั่นใจไม่ไม่เชื่อใจนะคะ โอ้ ถ้าจะถ้าจะพูดในรูปแบบแบบนี้ ฝั่งเขานะ อาจจะมีพันธนาการร่วมกันจริงๆแหละที่กลับมาน่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องของ พฤตินัยน่าจะจบค่ะ นั่นคือหนึ่งส่วน อีกหนึ่งส่วนคือคุณกับคุณกับเขาอยู่กินกันหรือคุณกับเขาเป็นแฟนกันตัวจริงเสียงจริง การที่จะใจเขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหมเขาบอกว่าไม่ใช่ ใจของเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วใจของเขามันหมายถึงคนหมดใจไปแล้ว นะคะตรงนี้นะเหมือนกับคนหมดใจไปแล้วถึงได้มองว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย ยิ่งคุณไขว่คว้าเขายิ่งไกลออกไปทุกที นะคะใจของเขาเขารักแต่ตัวเองค่ะความรู้สึกนึกคิดของตัวเองทั้งนั้นเลย แล้วก็อยากจะมองว่า อยากจะมองว่าเขาต้องการอิสระ นะคะ หรือจะมองว่าในรูปแบบแบบว่า มีคุยกับคุณ แต่ ในใจลึกๆหรือการกระทำของเขาเนี่ยเขายังมีคนอื่น ยังมีกิ๊กกักคนอื่นอยู่นะคะคนนี้ เอาเป็นว่าเขาก็ต้องการอิสระตัวเอง ถึงแม้วันข้างหน้าเขาจะกลับมาได้ก็ตามเขาก็ยังต้องการอิสระเขาไม่ต้องมามีเงื่อนไข นะคะประเด็นคือการไม่มีเงื่อนไขแต่ตรงนี้ไม่รู้กลับมาได้หรือเปล่าเพราะบางคนก็มีการกลับมาแต่ไม่มีเงื่อนไขนะคะสองบางคนเนี่ยเป็นการจบนะคะเป็นการจบเป็นการเปลี่ยนแปลงการจบการเปลี่ยนแปลงหมายถึงการหมดใจ เพราะตั้งแต่แรกแล้วคุณกับเขามีปัญหานะคะปัญหาตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ได้แก้ไขนี่ตัวเขาเองเขาก็รู้ถึงปัญหาเขาไม่คิดจะแก้ไขเขาสู้เปลี่ยนแปลงดีกว่า นะคะอันนี้มันง่ายกว่า หรืออาจจะเป็นเพราะเขารู้แหละว่าปัญหาของเขาคืออะไรเพราะใจของเขาเริ่มไม่มีได้ไม่ได้มีให้กับคุณ <coughs> มาดูบทสรุปสิงห์ ทำไมความรักครั้งนี้มันแปลกๆนะของชาวราศีสิงห์อะ ในบางท่านอะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่ามีปัญหากันแล้วแล้วกลับมา กลับมามันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะส่วนบางท่านอาจจะหมายถึงว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแน่นอนเขาน่าจะมีตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ในบางท่านเป็นแค่แฟนกันเฉยๆก็อาจจะหมายถึงอะไรความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาไปไหนเพราะเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนอยู่แล้วชีวิตของเขาเขาต้องการความสบายอยู่แล้วชีวิตของเขาเขาต้องการอิสระอยู่แล้วนะคะคุยก็คุยไม่คุยก็ไม่คุยอารมณ์ประมาณนั้นโอเคมีแล้วก็บางคนมีการไฟกันมีการทะเลาะกันมีการเข้าใจผิดมีการทะเลาะวิวาทกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเพราะมองตรงนี้มันไม่น่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะเรื่องมันขนาดนี้ละสุดท้ายท้ายสุดชาวราศีสิงห์เรามองว่าตัวคุณเองนี่แหละเจ็บแต่จบ คุณอาจจะรู้สึกไม่เป็นไร ฉันฉันไม่อยากจะสนใจอะไรแล้วฉันไม่อยากจะดิ้นรนอะไรละในเมื่ออยากจะไปมีทางเลือกใหม่อ่ะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเชิญตามสบายก็ได้นะคะตรงนี้นี่คือบทสรุปนะ เพราะว่าคุณรู้สึกแล้วว่ายิ่งคุณพยายามยิ่งพยายามเท่าไหร่เหมือนเขาเนี่ย ยิ่งไกลออกไปทุกทีแล้วยิ่งพยายามเท่าไหร่คุณก็ยิ่งรู้ว่าเขาก็ไม่ใช่คนเดิมที่คุณเคยรัก นะคะ มาดูชาวโสดกันค่ะ โสดเป็นยังไงบ้างสิงห์ ขอให้ชาวโสดเป็นผู้โชคดี นะคะได้พบรัก พบรักพบความสุขนะสิงห์ สิงห์โสดมานานแล้วนี่จุดเปลี่ยนกำลังมานี่ตอนนี้ ฮะ ก่อนหน้านี้ ครั้งหนึ่งในอดีตเคยเขาเรียกว่า อดีตเคยรุ่ง เคยรุ่งหมายถึงความสุขนะคะอดีตเคยรุ่งมาก่อนแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า เอ่อชีวิตอยากจะฝักใฝ่ธรรมะ นะคะมีธรรมะจัดสรรไหม แล้วก็บางเคสนะคะไม่ใช่แบบนี้แต่บางเคสเหมือนกับว่า ฉันเคยฉันเคยไม่สนใจกับเรื่องของความรักมาสักพักแล้วตอนนี้ก็เริ่มจังหวะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเริ่มมีใครเข้ามาบ้างแล้วนะคะแต่ความรักตรงนี้ก็ยังรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ชัดเจนสักทีเดียวหรือคุณยังไม่อยากจะเปิดเผยสักทีเดียวนะคะยังยังเก็บเก็บไว้อยู่อย่างเงี้ยอ่ะดูไปก่อนคุยไปก่อนไม่อยากจะเปิดเผยมากเปิดเผยเดี๋ยวปัญหามันมานะคะบางท่านก็เป็นแบบนี้ด้วยนะ แต่ก็น่าจะถึงเวลาของชาวราศีสิงห์แล้วนะคะเวลาทำงานแล้วค่ะนะคะเรื่องอดีตที่ลืมได้ก็ลืมไปหมดแล้วก็น่าจะถึงเวลาของคุณละที่คุณจะต้องเปิดใจละอ่าคุณอาจจะกำลังมีใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่กำลังจะเข้ามานะคะเข้ามาในรูปแบบไหนเข้ามาในรูปแบบศิโรราบให้กับคุณก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีแฟนอ่ะเคยรุ่ง เขาก็ไม่ได้ศิโรราบให้กับคุณนี่ แต่ตอนนี้คนใหม่จะเป็นแบบนี้ค่ะความสุขกำลังจะมาค่ะ ความสุขทางเลือกใหม่บางคนได้คนไกลคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะมีคนเข้ามาหมายหมายตาต้องใจคุณนะแล้วก็ชอบด้วย ทำให้ใจของสิงห์หวั่นๆแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคู่ด้วยค่ะ บางท่านกำลังจะมีเกณฑ์ได้เจอคู่นะหรือความหมายของคำว่าคู่ก็หมายถึงการได้มีเกณฑ์ได้เจอแฟนไม่ใช่แค่จีบจีบแล้วผ่านไปจีบแล้วได้เป็นแฟนนะคะ มาดูค่ะ จีบแล้วได้เป็นแฟนค่ะ การคบค้าสมาคมตรงนี้ในหลายๆท่านได้คนโปรไฟล์ดีนะชาวสิงห์ แต่อาจจะเป็นความรักที่แบบว่า อย่างเช่นที่บอกอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ได้เปิดเผยสักทีเดียวนะคะไม่ต้องให้ใครรับรู้ไม่ต้องให้ใครรับทราบอย่างเงี้ยตัวเขาก็อาจจะไม่ต้องให้การให้ใครรับรู้ใครรับทราบคุยคุยกันไปคบค้าสมาคมกันไปก็ได้นะคะหรือตัวเขาเองคุยกันไปเรื่อยๆคบค้าสมาคมกันไปเรื่อยๆแบบสบายๆค่ะแบบที่ไม่ต้องมายึดติดอะไรมากมายนะคะคุณกำลังจะเจอคู่รักอ่ะ แล้วก็บางท่านนะคะได้ได้เดินทางแล้วได้เจอก็มีบางท่านได้คู่ไกลก็มีค่ะและบางท่านอุ้ยได้เดินทางไกลจริงๆบางท่านได้อายุแตกต่างและบางท่านอาจจะได้เด็กนะคะบางท่านก็อาจจะได้เด็กได้โอเคน่าจะประมาณนี้คู่รักมานะคะส่วนบางท่านใครก็ตามที่ยังมีบุญธรรมกรรมแต่งกัน ไม่ตรงนี้หรออาจไม่แน่ไม่แน่นะคะเก่าเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าได้นะเก่าเก่าได้ก็จะกลับเข้ามาไหมอันนี้ก็อีกหนึ่งส่วนด้วยนะคะแต่ถ้ากลับเข้ามาหรอ จะมองว่าชาวราศีสิงห์คุณก็ไม่แน่ใจหรอกนะคุณก็ไม่แน่ใจอ่ะ คุณก็ยังไม่ชัดเจนนะคะถ้าเป็นเก่าๆกลับมาแต่เราแต่ตรงนี้จะมองว่ารักทางไกล หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย งานไปพบรักที่ทำงานใหม่อย่างเงี้ยก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะแต่จะมองว่า น่าจะเป็นเก่าด้วยส่วนหนึ่งแหละนะคะเพราะเขาอาจจะรอคอยจังหวะใจของตัวเองก็ได้ที่อยากจะติดต่อคุณ นะคะหรือคนเก่าเขาอาจจะลังเลตัดสินใจอยู่ก็ได้จะติดต่อคุณดีไหมนะคะอารมณ์ประมาณนั้นแต่รู้สึกได้ว่า สิงห์ จะมีคนมาซิโลลาบนะคะ บางคนไม่เคยมีแฟนมาตั้งนานมากแล้ว โสดมายาวนานมากแล้ว อยู่ดีเกิดความรักครั้งใหม่ อยู่ดีได้พบรัก เนี่ยค่ะ จากที่ไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ นะคะ ยิ่งกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเก็บตัวอีกอ่ะ ตอนนี้มาแล้วค่ะจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มคุณนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบนะ ไม่โสดต่อไปนะคะ แล้วก็ทำให้คุณได้รู้สึกว่าเออคุณต้องเริ่มเปิดใจเพราะบางคนเคยมีเหมือนกันรักๆเข้ามาแต่ก็เลี่ยง ได้คนโปรไฟล์ดีด้วย ความรักครั้งนี้เป็นการคบกันแบบสบายๆชิลๆไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องมามีข้อข้อผูกมัดอะไรใดๆนะคะและมีหนำซ้ำบางท่านได้แฟนเข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์ ได้คู่อุปถัมภ์ คบกันไปคบกันมาถ้าความรักเริ่มมั่นคงเมื่อไหร่มันก็น่าจะถึงขั้นนั้นนะคะ ตามสเต็ปค่ะถึงขั้นนั้นก็คือ คืออาจจะถึงขั้นตกลงปรงใจนะคะและบางท่านไม่แน่นะความหมายแบบนี้คือคนได้คู่นะคะความหมายแบบนี้บางท่านอาจจะได้วันข้างหน้าคบกันไม่ต้องมามีเงื่อนไขพอวันใดวันหนึ่งรู้สึกถึงความชัดเจนรู้สึกถึงความแน่ใจรู้สึกถึงความมั่นใจ การตกลงลงเอยการตกลงแต่งงานมีนะในที่นี้ มีด้วยค่ะชาวสิงห์ นะเพียงแต่บางท่านก็ไม่คาดไม่อยากจะแต่งบางท่านก็คบกันไปแบบนี้เรื่อยๆแหละ นะคะเป็นแฟนกันไปแบบนี้เรื่อยๆแหละอันนั้นก็ได้นะคะนั่นคือบางท่าน ความรัก ส่วน บางท่านได้คู่เก่า คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าๆจากไหนไม่ทราบได้ก็กลับเข้ามาค่ะ มีสองสถานะตอบมาให้ชัดเจนมากๆเลยคู่เก่า หรือเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่าๆได้หมด นะคะหรือแฟนเก่าไปเลยก็ได้ค่ะนะที่ยังมีบุญทำกรรมแต่ง ตัดไม่ตายขายไม่ขาดกลับเข้ามาค่ะนะคะ โอเค โอ้ ชาวสิงห์หลายๆท่านก็อาจจะได้คนไกลนะคะคนไกลด้วยคนมีตำหนิด้วย ตามมาเทพแผงสอนนะคะเนี่ย จะบอกว่ายังไงอ่ะ คุณกำลังจะได้มีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่แล้วก็คู่รักอะค่ะ นะคะคู่รักคู่รักคนไกล หรือคนมีตำหนิได้ ได้หมด ต่อให้มีความแตกต่างก็น่าจะมีความเหมือน นะคะชาวสิงห์ ส่วนคนที่มีปัญหาความรัก ก็ระมัดระวังนะคะระมัดระวังการไกลกันหรือคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะปลดปล่อยอยากจะปล่อยวางแล้วความรักครั้งนี้คุณรู้สึกคุณเริ่มไม่มั่นใจกับความรักครั้งนี้แล้วนะคะนั่นคือสำหรับคนที่มีปัญหา ว่ามันจะไปต่อยากจริงๆ นะคะโอเคน่าจะประมาณนี้ชาวโสดชาวโสดใครต้องการคู่รักไกลก็อาจจะได้คู่รักไกลใครไม่ได้ต้องการคู่รักไกลก็จะได้คู่รักแถวบ้านเรานี่แหละนะคะง่ายๆนะคะการเปลี่ยนแปลงการเริ่มงานใหม่อะไรใหม่ๆก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักและบางท่านก็อาจจะได้เจอ คนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าได้ นะคะเพื่อนเก่าอยากจะเป็นแฟนมีถมเทไป โอเค แล้วก็บางท่านนะ เอ่อจะมองในรูปแบบแบบว่า ก็เป็นความรักที่มันยังเขาเรียกว่าเป็นความสบายใจดีกว่าเนอะนะคะเอ่อเป็นความสบายใจบางท่านก็อยากจะคบกันแบบว่าไม่ต้องมามีเงื่อนไขก็ได้นะคะตรงนี้มีหมดนะคะในเรื่องของชาวโสดด้วยแต่ที่เด่นมากๆเลยอ่ะ เด่นก็คือ ได้เนื้อคู่นี่สิเด่นเพราะว่าบางท่านการคบกันมันมี step ค่ะนะคะมีการพัฒนาค่อยๆพัฒนาค่อยๆรู้รู้สึกถึงความมั่นคงค่อยๆรู้สึกถึงความแน่ใจนั่นแหละค่ะวันข้างหน้านะคะ step ต่อไปนะคะเป้าหมายสูงสุดของความรักก็คือรายการลงเอยก็ก็ก็อาจจะมีเกิดขึ้นกับชาวสิงห์ด้วย ก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวราศีสิงห์ คนโสดก็ขอให้มีความสุขนะคะ เอ่อใครที่ผิดหวังความรักมารักตัวเองค่ะต้องกลับมารักตัวเองให้ได้ นะคะเพราะอย่างน้อยๆชาวสิงห์ เสาก็ยังเล็งรักอยู่แต่ใครที่เคยผิดหวังมาแล้วก็คือผ่านไปแล้วก็แล้วไปนะคะโอกาสการเริ่มต้นใหม่ก็ต้องเกิดขึ้นค่ะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะชาวราศีสิงห์ระมัดระวังนิดนึงนะคะในเรื่องสุขภาพร่างกายด้วย ก็ไว้ไปติดตามคลิปปกติทั่วไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ